ถ้าพบกับสอสายลมต้องรู้เลยว่าต้องมาพบกับราคาที่ประหยัดนะคะ ประหยัดค่างวดนะคะ ประหยัดน้ำมัน รถคันนี้พร้อมใช้งานแล้วค่ะท่านผู้ชม เหมาะกับยุคนี้มากเลย เป็น SUZUKI CELERIO เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสอสายลมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์สำนักงานใหญ่อุบลราชธานีนะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าพบกับสอสายลมต้องรู้เลยว่าต้องมาพบกับราคาที่ประหยัดนะคะ ประหยัดน้ำมัน ประหยัดค่างวดนะคะ แล้วก็ประหยัดในการแต่งรถก็คือรถคันนี้พร้อมใช้งานแล้วค่ะท่านผู้ชม เป็น SUZUKI CELERIO เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดานะคะท่านผู้ชมเหมาะกับยุคนี้มากเลย เพราะว่าเป็นยุคน้ำมันแพงนะคะปีก็ใหม่ด้วยนะคะท่านผู้ชม ค่างวดนะคะ เดี๋ยวสายลมจะบอกไว้เลยว่าค่างวดเริ่มต้นผ่อนอยู่ที่นะคะ สามพันสี่สิบ บาทนะคะ ส่วนราคาเต็มๆ เดี๋ยวสายลมจะบอกว่าราคาเต็มๆ อยู่ที่เท่าไหร่ ไม่ก็น้อยด้วยนะคะท่านผู้ชม เป็นสีเทานะคะ บิ้วงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตาไฟก็ขัดให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะ เงาวับจับใจ คันนี้ไม่มีที่ติเลย ท่านผู้ชมคะรถคันนี้เปลี่ยนยางใหม่ให้สี่เส้น ดูซะก่อนค่ะ แม็กสวยมากที่สำคัญยางใหม่ ซูมให้ท่านผู้ชมดูเลยค่ะน้องทัศน์ว่ายางใหม่มากนะคะท่านผู้ชมใช้ได้จนลืมเลยคันนี้นะคะ ใหม่มากนะคะ สีก็ขัดเคลือบแก้วให้เป็นสีเทาดำนะคะ ฟิล์มนะคะ ก็ติดให้ใหม่รอบคันเลยนะคะท่านผู้ชม ฟิล์มอ่ะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ประหยัดน้ำมันเห็นไหมคะประหยัดน้ำมันด้วย เพราะว่าเป็นเกียร์ธรรมดาที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเครื่อง หนึ่งพัน นะคะ เหมาะสำหรับวิ่งในเมือง เป็นรถห้าประตูนะคะท่านผู้ชม ขนข้าวขนของได้ ข้างในนะคะท่านผู้ชมเป็นสีดำนะคะ สีเทาดำนะคะ เป็นแบบออกแนวสว่างๆนะคะ ข้างนอกก็สีเทาดำ ข้างในก็สีเทาดำเห็นไหมคะ ถุงตรงนี้ยังไม่ได้แกะดูคิดดู เพราะว่ารถปี สองพันยี่สิบ ค่ะท่านผู้ชม ไมล์น้อยมากท่านผู้ชม เดี๋ยวสายลมจะโชว์เรียกไมล์ให้ดูอีกสักครู่ ด้านหลังท่านผู้ชมดูก่อน พับเบาะไว้รอ ทำไมได้พับไว้รอ อ่ะ ทัดอยู่ตรงนี้ จะได้รู้ว่ามันพับเบาะได้นะคะท่านผู้ชมค่ะ เห็นไหม กว้างมากอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ พับได้เห็นไหมคะ เผื่อท่านผู้ชมแบบมีข้าวมีของแบบวางยาวขึ้นมาอย่างนี้นะคะ อ่ะ ขึ้นได้ กว้างด้วยเห็นไหม ทั้งแผ่นเดียวเลยเห็นไหม กว้างค่ะท่านผู้ชม เพดานอันนี้ค่ะ ก็สูงตรงนี้เห็นไหมคะ สูงแล้วก็กว้าง ไม่อึดอัดเวลานั่งแล้วไม่อึดอัด เดี๋ยวท่านผู้ชมจะบอกว่า เอ้ยรถเครื่องมันเล็กหนาหนึ่งพันแล้วก็แคบด้วยอะไรเงี้ย อันนี้คือไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็กว้างด้วยหาที่จอดง่าย ราคาประหยัดสุดๆเลยนะคะ อ่ะ ดูด้านหลังค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมเนี่ยคือห้าประตู เดี๋ยวดูให้ดูท้ายรถก่อน เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เปิดปุ๊บ นะกว้างมากท่านผู้ชม อุปกรณ์อะไรครบเห็นไหมคะครบค่ะ ครบครันนะคะยางอะไหล่ก็ไม่เคยแตะพื้นเลยนี่เห็นไหม โอเคท่านผู้ชมเนี่ยท้ายเขาน่ารักมากเห็นไหมคะถ้าถ่ายให้ซูมแบบดูข้างๆรถเห็นไหม เป็นรถเล็กกระทัดรัดประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายมากท่านผู้ชมนะคะต้องที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อ่ะเดี๋ยวเราจะดูว่าเลขไมล์คันนี้นะคะท่านผู้ชมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ท่านผู้ชมจะสงสัยว่าสายลมบอกว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเลขไมล์เท่าไหร่เห็นไหมผู้ชมอย่าตกใจ เลขไมล์นะคะท่านผู้ชมค่ะ สองหมื่นหกร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลท่านผู้ชมฟังเสียงนะคะ เกียร์ธรรมดาเกียร์ว่างละ อ่าขออนุญาตชม แอร์เย็นฉ่ำนะคะ อ่า ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ก่อนจะส่งมอบรถลูกค้านะคะท่านผู้ชมแอร์เย็นไม่พอต้องฉ่ำด้วยเพราะเราล้างช่องแอร์นะคะสายแอร์ทุกอย่างเลยเราตรวจสอบให้ท่านผู้ชมหมด แต่ก็ดังนะคะเผื่อลูกค้าว่าจะออกรถทั้งทีก็เดี๋ยวแบบบีบแต่หน่อยอะไรเงี้ยตามสบายนะคะ อ่าโอเคมาครั้งนี้เนี่ยถุงก็ยังอยู่นะเขายังไม่แกะเลยท่านผู้ชมเห็นไหมคะใหม่มากนะเนี่ย เห็นไหมคะท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวสายลมพาชมห้องเครื่องก่อนนะคะท่านผู้ชม อืมโอเคขออนุญาตดับเครื่องดูห้องเครื่องกันว่าห้องเครื่องจะอ่าอันนี้ด้วยน้องน้องทัศน์ไอ้ท่านผู้ชมดูนะคะ นะกระจกนะคะไม่กระจกไม่ใช่ไฟฟ้านะกระจกมือหมุนสะดวกมากท่านผู้ชมเห็นไหม หมุนขึ้นหมุนลงสะดวกทุกบานเลยค่ะ ใหม่มากเลยคันนี้รอท่านผู้ชมเป็นเจ้าของนะคะเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันชมนิดหน่อยว่า ห้องเครื่องจะแจ่มแจ๋วแค่ไหน อ่ะดูเลยน้องทัศน์ซูมเข้ามาเลยนะคะดูน็อตทุกตัวได้เลยค่ะนี่ที่ค้ำอยู่ตรงนี้แต่ว่าอยากค้ำไม่ให้เฉย อ่ะ เนี่ยโอเคนะคะ นะ สังเกตนะคะว่า Suzuki Celerio เห็นไหมที่ค้ำเขาฝากระโปรงมันจะเปิดได้สูงมากเห็นไหมคะท่านผู้ชมเดิมมากนะคะเดิมจริงๆนะคะ จากโรงงานทุกอย่างเลยท่านผู้ชมดูสิ เนียบมากเลยค่ะท่านผู้ชมคันนี้นะคะ สุดยอดมาก ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่เปิดเทอมนะคะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะหรือว่าคุณลูกคุณหลานหรือว่าน้องๆหนูๆนะคะหรือว่า เพิ่งทำงานเพิ่งเข้าโรงเรียนเพิ่งอะไรก็ช่างที่เกี่ยวกับรถยนต์นะคะขับไปมานะคะหน้าฝนด้วยใช้คันนี้ไม่ผิดหวังค่ะดีกว่าซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะเป็น Suzuki Celerio เครื่อง หนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบ นะคะราคาอยู่ที่ เกียร์ธรรมดาด้วยนะราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะผ่อนเริ่มต้นที่ สามพันสี่สิบ บาทนะคะท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะคะราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสนใจติดต่อที่เบอร์ของสอสายลมนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เบอร์นี้ของสายลม add LINE ได้เลยนะคะเดี๋ยวทวนเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าห้าแป ปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า นะคะ สายลมอยู่ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ หรือว่าสอบถามเรื่องเอกสารเบื้องต้นก่อนก็ได้นะคะ สอบถามเรื่องเครดิตบูโร สอบถามเรื่องอาชีพ สายลมตอบได้ทุกอาชีพนะคะ เรื่องเอกสารด้วย ข้อไหนที่สายลมไม่รู้ สายลมก็จะถามผู้รู้ให้นะคะ ติดต่อได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ